เป็นยังไงครับพี่ชาย
ต้องบอกว่านี่เป็นน้องชายอีกหนึ่งคนที่ ผมภูมิใจในตัวน้องมากนะ ทุกครั้งที่น้องจับไมค์นะครับ ผมเห็นภาพน้องเป็นศิลปิน อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องมีศักยภาพทุกอย่าง มีเสียงร้องที่แสนวิเศษนะครับ และนี่คือฟลุ๊คกวินศิลปินที่ผมให้การยอมรับอีกหนึ่งคนครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ผมดีใจมากที่ นี่เป็นคนล่าสุดที่ได้รับเข้ามาอยู่ใน Family ของ คริสพี นะครับ วันนี้ Family ทุกคนมาดูอยู่ตรงนั้นหมดไม่รู้ป่านนี้ร้องไห้กันท่วมหรือยังนะฮะ
ครับผมไหนๆก็ มาแล้วก็ขอพูดอะไรสักหน่อยแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่า วันนี้ผมรู้สึกแบบอบอุ่นมากๆเลยครับ ที่ได้เจอทุกๆคน ที่ได้เจอพี่ๆคริสสิงห์พี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิว พี่โดมพี่กันพี่ตั้มแล้วก็ทุกๆคนที่มาดูอยู่ตรงนี้ทุกๆคนเลยครับผมรู้สึกว่าเรา เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้ววันนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกัน ผมอบอุ่นมากๆครับ
ต้องบอกว่า เราอยู่ใน สังคมกลุ่มเดียวกันมานานมากนะครับแต่ว่าเราเฉียดกันไปเฉียดกันมา ได้พูดคุยกันน้อยมากนะครับ จนบทกวีของปีแสง ผมดีใจมากผมดีใจมากจริงๆที่ ปีแสงคือคุณกวิน ผมดีใจมากเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ที่ความเป็นนักแสดงเลยครับ ผมรู้สึกว่าน้องเป็นศิลปิน แล้วบทกวีของปีแสงทำให้เรามีโอกาส ได้ไปใช้ศักยภาพความเป็นศิลปิน ได้ไปร้องเพลงที่นั่นที่นู่นที่นี่ อย่างน้อยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้รู้จักได้สนิทกัน เป็นอีกหนึ่งโบร ถึงแม้ว่า ระยะเวลามันจะสั้นนะครับ แต่ มันเป็นแค่งานครับ ยังไงเราก็ยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ ก็ยังคง มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกัน
แน่นอนครับพี่ชาย
และเราก็จะได้เจอกันอยู่บ่อยๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น แล้วกูจะขอ support มึงไปตลอดไม่ว่ามึงจะอยู่ตรงไหน โอเคเดี๋ยวไปต่อไม่ได้นะฮะเราเปลี่ยนมาเป็นครื้นเครงกันบ้างดีกว่าก็ต้องบอกว่าผมกับฟุกนะครับจริงๆเรามีเพลงคู่กันชื่อเพลงว่าอะไรนะ
จำได้ไหมนะ
It Might Be You นั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องบทกวีของปีแสงแล้วเราทั้งคู่ก็มีโอกาสเอาเพลงนี้ไปร้องหลายที่มากๆแต่คุณรู้อะไรไหมว่า เพลงนี้มันไม่เคยสมบูรณ์เลยสักครั้งเดียว ที่เราร้องให้ทุกๆคนฟังมันเป็นเพียงแค่ demo มาตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเพลงที่สมบูรณ์แล้วนะครับพี่แอมเป็นคนแต่งเพลงนี้นะครับพี่แอมบอกว่า ตอนที่แต่งเพลงนี้ให้ เขาเห็นภาพผมกับฟลุ๊ก ไม่ใช่แค่ร้อง แต่เป็นร้องและเล่นดนตรีไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำให้ภาพของพี่แอม เกิดขึ้นและเพลงนี้จะได้สมบูรณ์สักทีโอเคไหมครับ อุปกรณ์มาเลยดีกว่า ต้องบอกว่า production ของเรานะฮะหมดไปกับอะไรรู้ไหมฮะเช่ากลองฮะ เยอะมากนะฮะมีกลองสารพัดนึกมากอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้โหอย่าไปนับมันเลยว่ะน้องชาย ใช่ฮะมา ในที่สุดเราก็ได้เล่นดนตรีให้คนทุกๆคนได้ดูกันสักทีครับฟลุ๊ก น้องชายเริ่มร้องก่อนเลย เอาเลย
พร้อมหรือยังครับ ขอเสียงสักดังๆสักทีหนึ่งได้ไหมครับ